จากการเริ่มต้นเลยนะครับ ก็คือมีความหวังและก็ตั้งใจที่อยากจะสอนเกี่ยวกับการรู้เท่าทันสื่อ ปัญหาของนักเรียนก็คือการไม่รู้เท่าทันสื่อนะครับ เช่นการบูลลี่กันในชั้นเรียน รวมถึงการเสพสื่อหรือข่าวปลอม การห้ามใช้โทรศัพท์ในชั้นเรียนนี้เป็นเป็นเรื่องที่ยากแล้วครับ เพราะทุกวันนี้โลกเขาเปิดกว้าง แต่เราจะใช้โทรศัพท์อย่างไรให้สร้างสรรค์แล้วก็รู้เท่าทันนะครับ ก็คือว่าอันดับแรกเลยครับ เราต้องสอนเรื่องการบริหารเวลาบนหน้าจอ แล้วก็ความฉลาดทางดิจิทัลไว้ก่อน พอเรารู้ว่าบริหารหน้าจอแล้วนะ เราต้องสร้างข้อตกลงกับนักเรียนว่างานที่คุณครูให้นักเรียนทำในชั้นเรียนเนี่ยคุณครูจะเน้นให้นักเรียนสืบค้น การที่นักเรียนสืบค้นเป็นก็จะเป็นประโยชน์ก่อนนักเรียนมากเลยครับ ส่วนกิจกรรมของครูนะครับก็จะอยู่ในช่วงของสร้างสรรค์รู้เท่าทันสื่อ ก็คือเป็นกิจกรรมการสอนครับบูรณาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โดยหลักแล้วภาษาไทยเราก็จะเรียนอยู่ ห้า สาระเนาะการฟังการพูดการอ่านการเขียนวรรณคดีวรรณกรรม แต่ที่สำคัญก็คือในทุกสาระล้วนสอดคล้องกับสื่อหมดเลย เราก็เลยจับประเด็นเหล่านั้นนะครับจับสื่อเหล่านั้นเข้ามา แล้วก็มาทำเป็นรูปแบบรูปเล่มนะครับจัดทำเป็นใบงานใบกิจกรรมใบความรู้นะครับแล้วก็ได้สื่อจาก Childimpact เข้ามาช่วยสอนด้วย
วันนี้ผมเรียนเรื่องดมยาดมหลังจากเรียนแล้วผมรู้ว่ามันมีสารสารหนึ่งที่ทำให้การดมอันตรายครับ
หลังจากที่ผมเรียนเรื่องดมยาดมแล้วเป็นอันตรายต่อระบบประสาทมา แล้วผมรู้ว่าการดมยาดมนั้น ถ้าดมมากอาจจะทำให้ระบบประสาทหลอน นั่นเป็นเรื่องจริง เนื่องจาก เมื่อก่อนผมดมน้อย แต่เมื่อผมดมมาเรื่อยๆทำให้ผมรู้ว่าผมเริ่มสูดดมมากขึ้น
จากที่ผมดูข่าวมานะครับ เขาบอกว่าการที่ดมยาดมมากเกินไป อาจทำให้มีผลเสียตามมาได้ครับ ผมเลือกที่จะดมยาดมน้อยลง เพื่อที่จะให้มันดูมีความพอดีพอดี
หยุดดมหยุดไม่ได้อะมันติดไปแล้วอ่ะก็ดมให้ น้อยลงเห็นไหมเป็นการเจตนาดีเป็นการ ช่วงที่ทดสอบครีมที่นักเรียนเอามาจากที่บ้านเนี่ยเป็นยังไงการรู้เท่าทันโฆษณาในวันนี้ก่อนที่เราจะทดสอบสารประหลอดเนี่ยเรามาดูข่าวกันสักนิดหนึ่งโฆษณาใช่ไหมฮะการพูดโน้มน้าวใจเราก็จับขึ้นมาหนึ่งหน่วยก็คือการพูดโน้มน้าวใจโดยการใช้คำ สิ่งเหล่านี้สอดคล้องกับวิทยาศาสตร์ยังไงก็คือว่ายกตัวอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ เครื่องสำอางใช่ไหมครับที่มีการขายอยู่ในสื่อออนไลน์ต่างๆพอขายอยู่ในสื่อออนไลน์ปุ๊บนักเรียนเข้าถึงได้ง่ายลองเอามาทดสอบดู พอถึงขั้นทดสอบปุ๊บส่งต่อไปทางวิทย์เลยครับวิทย์จะช่วยตรวจสอบให้เราได้ครับ
สำหรับการบูรณาการระหว่างรายวิชาวิทยาศาสตร์กับวิชาภาษาไทย ก็จะเป็นการบูรณาการในเรื่องของการเรียนรู้เท่าทันสื่อในเรื่องของการดูโฆษณาชวนเชื่อ มันสามารถพิสูจน์ได้ มันสามารถทดสอบได้จากสารในชีวิตประจำวันของเด็กๆ มันทำให้เด็กเขาเกิดความสนใจและเป็นแรงจูงใจจากการเรียนภาษาไทยมา แล้วทำให้เขาอยากรู้ต่อ อยากเรียนกับเราต่อ พอเรียนจบเราก็เห็นสิ่งที่เด็กเขาสะท้อนออกมาว่า คือเขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขาซื้อกลูต้าห่อละร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาท แล้วเขาไม่รู้หรอกว่าเขากินได้กินแล้วเขาจะขาวจริงไหม แต่เมื่อเขาได้ทดสอบจริงๆ แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยหนูสามารถเลือกซื้อได้เลย นั่นเห็นว่าเขาสามารถนำไปใช้จริงๆในชีวิตได้
เมื่อกี้เพิ่งเรียนภาษาไทยมาครับ คือปกติคุณครูจะ ปกติภาษาไทยใช่ไหมครับ จะมีแค่พวกอ่าพวกการอ่านการเขียนอะไรแบบนี้ แต่พอมาได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับข่าวก็คือสนุกดี ได้ตรวจเกี่ยวกับพวกครีมพวกอะไรก็สนุกดีครับ เพราะจะได้รู้ว่าครีมตัวไหนมีสารแล้วก็ ใช้ไปแล้วหน้าจะเป็นยังไง
รู้สึกสนุกค่ะ เพราะว่าการที่คุณครูได้บูรณาการวิชาภาษาไทยและวิชาวิทยาศาสตร์มาอยู่ร่วมกันทำให้ได้รู้เกี่ยวกับสารปรอทในครีมค่ะ พอมารู้วันนี้แล้วเราก็ต้องเลือกครีมที่ดีค่ะ
วันนี้พวกเราได้จัดกิจกรรม พัฒนาศักยภาพเยาวชนฉลาดใช้สื่อเป็นครั้งที่ สาม ค่ะ วิธีการของกิจกรรมนะคะ ก็คือเราจะให้กระดาษอะค่ะเป็นคำถามเป็นพวกเกี่ยวกับ ถามในเรื่องโลกออนไลน์โลกไซเบอร์ว่าเราจะทำยังไง หรือว่าเราอาจจะแบบหาวิธีการแก้ปัญหาอย่างนี้ยังไงค่ะ โดยที่ให้นักเรียนเขียนคำตอบค่ะ แล้วเราก็จะมาสุ่มกัน
กิจกรรมประลองประชันนะครับโดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับได้ออกแบบ อินโฟกราฟิกนะครับเป็นแผ่นป้ายเท่ากระดาษขนาด เอ สี่ นะครับเกี่ยวกับหัวข้อการกลั่นแกล้งบนโลกไซเบอร์หรือการไม่บูลลี่กันเนี่ยนะฮะโดยให้ออกแบบตามความคิดอิสระของนักเรียนนะครับโดยผ่านโทรศัพท์มือถือเท่านั้นทีนี้ผลงานเหล่านี้นะครับเมื่อได้รับการพิจารณาแล้วว่ามีความเหมาะสมนะครับ มีความสวยงามผลงานเหล่านี้ครับจะนำไปให้คุณครูระดับชั้นประถมนะครับเพื่อเป็นสื่อการสอนแก่น้องประถมต่อไปครับ กิจกรรมค่ายนี้ในช่วงเช้านะครับจะเป็นการสรุป แปด ทักษะพลเมืองดิจิทัลนะครับเริ่มตั้งแต่ทักษะรู้เท่าทันทักษะการมีภูมิคุ้มกันในตนเองนะครับรวมถึงการไม่บูลลี่การมีวิจารณญาณนะครับในสิ่งเหล่านี้เราจะมาคุยกันในตอนเช้าเป็นการสรุปสิ่งที่เราเรียนมาทั้งหมดทั้งหนึ่งเทอมนะครับแล้วก็ให้จบภายในตอนเช้าและในตอนบ่ายก็น่าจะเป็นไฮไลท์ครับเพราะว่ากิจกรรมในชั้นเรียนที่เราสอนผ่านไปแล้วนั้นก็จะเป็นกิจกรรมที่เราสอนเกี่ยวกับหาสารประหลอดเราก็จะหาสารสเตียรอยด์ที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ยา ซึ่ง นักเรียนได้เอามาแจ้งคุณครูว่าที่บ้านมีผู้สูงอายุแล้วก็ใช้ยาในกลุ่มที่มีการ ใช้ในโฆษณาทางวิทยุพอสมควรก็เราเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันครับว่าจะพบสารสเตียรอยด์ไหม ต้องขอขอบคุณ Childimpact นะครับที่เป็นแหล่งทรัพยากรสื่อชั้นดีนะครับที่ครูนะครับได้นำมาสอนนักเรียนเป็นสื่อที่มีคุณภาพมาก